อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาแล้วนะคะ ปลาสดใหม่ของเรานะคะ วันนี้ปลาเรือเล็กบางนารานะคะ ปลาทูลิง ดูเหงือกแดงก่ำเลยนะคะ ตาใสปิ้งเลยเอาดูดูนะคะ ตัวมันวาวเลยนะคะ นี่คือปลาช่อนทะเลนะคะ ตัวนี้ประมาณครึ่งกิโลได้ค่ะ ดูเหงือกแดง เนื้ออร่อยมากเลยนะคะ ตาโต ตาโตตาตาใหญ่ๆ เหงือกแดง ตัววาวเลยนะคะ ปลาแดงค่ะ ดูนะคะ ปลาแดง ปลาแดงเนี่ยมันวาวเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามีนัดกันที่ตลาดแถวสเต็งนะคะ ใครสนใจก็สามารถไปไปได้นะคะ ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ปลาอินทรีเราก็มีค่ะ ปลาเนี้ยหนึ่งโลแปดนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย